สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เราก็กลับมาอยู่กันในคลิป โอ้โห แมวซนนั่นเอง ไง อย่านะ ปล่อยบูเดี๋ยวนี้อ้อยโห จับไม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวนี้บอกเลยนะว่าน้องบลูอายตอนนี้เนี่ยเขาเป็นแมวที่แบบว่าเหมือนนาซ่าเลยนะคะ แตะนิดแตะหน่อยก็จะร้องนะคะเนี่ยเอ้ยเอ้ยหนีด้วยหนีด้วย หืมอย่ามายุ่งกับบลูอายนะ บลูอายกำลังรักสวยรักงาม และขนตอนนี้ก็สลวยมากด้วย ฮิฮิฮิ และในครั้งนี้นะคะก็พิเศษมากๆเลย เพราะว่าเราไม่ได้มาถ่ายคลิปนาซ่าซิมบ้าหรือว่าบลูอายกันนะคะ แต่ว่าแป้งมีเซอร์ไพรส์คุณแม่ค่ะ เพื่อนๆยังจำน้องบิงซูได้ไหม แมวที่แบบเสียชีวิตไปแล้วนะคะ เป็นลูกรักของแม่พี่แป้งเลย แล้วก็เขาเนี่ยได้ตายด้วยอุบัติเหตุนะคะ ซึ่งแป้งเนี่ยก็ไม่ค่อยอยากจะพูดถึงสักเท่าไหร่เนาะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่กระทบกระเทือนจิตใจต่อที่บ้านนะคะ ครอบครัวแล้วก็คุณแม่ด้วย เอาเป็นว่า คุณแม่เนี่ยหลังจากที่น้องตายไปนะคะ ก็โทษตัวเองมาโดยตลอดนะว่าแบบแม่เป็นคนทำให้น้องเสียอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าตัวแป้งเองเนี่ยแป้งเข้าใจนะ คืออุบัติเหตุอะมันเกิดขึ้นได้เสมอแหละ แล้วเราก็รักน้องมากๆ ซึ่งเมื่อวานนะคะ น้องปลางเนี่ยน้องสาวของพี่แป้งได้ส่งรูปแมวตัวหนึ่งให้กับคุณแม่ได้ดู แล้วแม่เนี่ยชอบมากๆนะคะ เขาบอกว่าเนี่ยแม่เห็นรูปแมวตัวนี้นะ แล้วแม่นึกถึงบิงซูมากๆเลย แล้วตามันเนี่ยเป็นประกายปิ๊งปิ๊ง แต่ปรากฏว่าแมวตัวนั้นนะคะ ถูกขายออกไป แม่ก็เลยผิดหวังนะคะ แล้วก็พิมพ์กลับมาเพียงแค่ว่า เออไม่เป็นไร ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยไม่ได้มีบุญคู่กับเราอะไรเงี้ย ก็เออเอาไว้เป็นตัวอื่นละกัน จนแป้งกับน้องปางนะคะ ได้วางแผนนี้ขึ้นมา เป็นแผนที่ว่าเราเนี่ยจะซื้อแมวตัวใหม่ให้กับคุณแม่นะคะ ไม่ได้มาทดแทนน้องบิงซูนะ แต่ว่าอยากจะให้แม่เนี่ยได้เลี้ยงแมวอีกตัวหนึ่ง เพราะแม่มีแมวตัวสีขาวตัวหนึ่งอยู่แล้ว ซึ่งตอนนี้น้องเหงามากนะคะ แมวอีกสองตัวเนี่ยเป็นตัวผู้หมด แล้วเขาก็จะเล่นแบบแนวผู้ชายผู้ชาย ตัวผู้หญิงเนี่ยมันจะเป็นตัวซึมๆหน่อย ซึ่งถ้ามีแมวตัวนี้อีกตัวหนึ่งมาเนี่ยก็อาจจะทำให้ที่บ้านเนี่ยดูคลึกครื้นมากขึ้นนะคะ ตัวน้องเองเนี่ยมีอายุประมาณสองเดือนเกือบสามเดือนแล้ว แล้วก็ตัวทางที่บ้านของเขาเองเนี่ยไม่ได้เป็นฟาร์มนะคะ เป็นแค่เหมือนบ้านที่เลี้ยงแมวแล้วแมวก็ออกลูกออกหลาน แล้วเขามีแมวตาสองสีเนี่ยประมาณเก้าตัวแล้ว ซึ่งตัวเนี้ยเขาก็เลยออกขายนะคะ อยากจะให้แบบคนที่อยากจะรับน้องไปเลี้ยงจริงๆเนี่ยเอาไปเลี้ยงได้ แต่ปัญหาก็คือร้านของน้องเนี่ยอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ เราไม่รู้ว่าจะเอาน้องมายังไง ซึ่งเวลาเดินทางมาเนี่ยน้องต้องใช้เวลาถึงห้าชั่วโมงถึงหกชั่วโมงเลย และเขามีบริการแบบส่งเป็นรถตู้นะคะ หรือไม่เราเนี่ยก็ต้องจ้าง รถสาธารณะเพื่อที่ไปเอาน้องมานะคะ แป้งก็เลยติดต่อทางน้องปรางไปว่าเราควรจะทำยังไงดี ไปไปมาเนี่ยได้ search เจอนะคะ เป็นแท็กซี่ เขาบอกว่าเป็นแท็กซี่ที่เราสามารถเอาสัตว์เลี้ยงเนี่ยรับมาแล้วเขาจะมาส่งที่บ้านเราได้เลย ค่าบริการนี่ก็แบบโอ้โหแบบแพงมากๆ ค่าตัวน้องตัวนี้นะคะ ประมาณ ห้าพันห้าร้อย บาท แต่ว่าค่าแท็กซี่เนี่ยปาไป สามพัน แล้วนะคะ ก็ตอนนี้เวลาประมาณสี่ทุ่มกว่าๆแล้ว แท็กซี่คิดว่าน่าจะมาประมาณเที่ยงคืนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าน้องจะมาทันหรือเปล่า แล้วพรุ่งนี้คุณแม่เนี่ยจะรู้สึกยังไงบ้าง ตอนนี้นะคะ น้องแมวเนี่ยก็มาเรียบร้อยแล้วค่ะโอ้โหใช้เวลานานมากๆนะคะ เป็นระยะเวลาตอนนี้ก็ประมาณตีหนึ่งกว่าแล้วเนาะ แล้วพี่เขาเนี่ยก็นำน้องมาส่งแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าน้องได้ฉี่ได้อึบ้างหรือเปล่า แต่ว่าทางที่ร้านเองเนี่ยเขาบอกนะว่าเขาเนี่ยได้เตรียมกระบะทรายอะไรมาให้เราแล้วนะคะ แล้วก็อาหารของน้องมาส่วนหนึ่งน่าจะประมาณมื้อกว่าๆสองมื้อได้นะ เดี๋ยวค่อยเราไปซื้อใหม่แล้วกันไปะครับผม สวัสดีค่ะ ชดึนมาแล้วนะคะ เจ้าตัวน้อย ตัวนี้เนี่ยก็เป็นน้องแมวพันธุ์เปอร์เซียนะคะ แล้วก็ดูท่าน้องจะกลัวมากๆนะ เพราะว่าเดินทางไกลใช่ไหม แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าน้องตาสองสีเนี่ยน่ารักหรือเปล่า เขาก็อาบน้ำมาให้เราเรียบร้อยเลยนะสวัสดีค่ะลูก โอ้ยตัวเล็กมาก เล็กมากๆเลยอะ ดูสิ น้อง แมวพันธุ์เปอร์เซียเนี่ยเขาจะเป็นแมวที่เด่นเรื่องของขนยาวนะคะ แล้วก็จะมีขนที่ฟู ขนาดตัวแค่นี้ยังขนฟูเลยไหนดม อืม ตัวหอมแชมพูมากๆ วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะนอนที่บ้านมามีหนึ่งคืนนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยก็จะมีคุณแม่มารับเนาะ โอ้ยหน้าตาน่าเอ็นดูนะเหมือนน้องกำลังแบบกลัวๆเนาะ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะเข้าไปก่อน เดี๋ยวเราจะเทอาหารให้น้องนะคะ กับทำกระบะทรายแล้วเดี๋ยวจะย้ายน้องเนี่ยขึ้นไปห้องที่บูอายเคยพักตัวรักษาตัวไว้อยู่เนาะ นี่มันที่ไหนเนี่ย ไม่เห็นรู้จักเลย หรือว่าที่นี่จะเป็นบ้านใหม่ของเรา จะบอกว่าน้องเป็นเพศเมียนะคะ ยังไม่ได้ตั้งชื่อด้วย แป้งเลยคิดว่าจะให้คุณแม่เนี่ยเป็นคนตั้งชื่อเองเนาะ
อ่าคนขับเขาบอกว่าระหว่างทางนี่ร้องตลอดเลย
อ๋อเหรอ
อืม
แสดงว่าน้องเนี่ยอาจจะไม่ชิน เพราะว่าแมวเด็กเนี่ยปกติเขาก็จะอยู่กับแม่ อยู่กับพี่ๆน้องๆเขานะคะ พอมาตัวเดียวเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกเหงาเนาะ มาถึงรังลับของเราแล้ว นี่ก็จะเป็นของเล่นเก่านะคะของบูอายมีแมลงแมวนะคะ แล้วก็มีหนู แล้วแป้งเนี่ยก็ได้เอาอาหารนะคะของแมวเด็กใส่ไว้เลยกับน้ำแล้วก็ทรายนะคะ อันนี้ไม่ได้เอาเครื่องอัตโนมัติมาเพราะว่าน้องยังตัวเล็กอยู่ และถ้ามันตัวเล็กอยู่เนี่ยเครื่องอัตโนมัตินะคะ มันจะไม่จับ เพราะว่าน้ำหนักมันน้อยเกินไปไง จะไม่หมุนด้วย แล้วมีสิทธิ์ที่น้องอาจจะโดนหมุนไปเลยนะคะ ก็เลยใช้เป็นแบบปกติก่อน
ตัวเล็กเท่าขี้อ่ะก็เลยไหลไป
เออคือก้อนอาจจะโดนคลุกทรายไปด้วย ไม่ใช่แล้ว มา เปิดน้องดีกว่า คนสวย ฮัลโหล งงหรือเปล่าเนี่ย อันนี้งงหรือเปล่าคะ แป้งว่าไม่ถึงกิโลอ่ะ คือทรายแมวยังหนักกว่านะคะ เข้ามาค่ะ ฮึบ ไหนฉี่ซิลูก วิธีการฝึกนะคะ ให้เราแบบเอามือ เอามือกวนข่วนลงไปในทรายนะคะ อ่ะช่วยเบ่งนะ โอ้โห โอ้โห น้องแอบอยู่ที่มองเป็นก้อนขนขี้ อยากเล่นก็อยากเล่น แต่ว่ากลัว กลัวจุง เฮ้ยเฮ้ยแอบมอง แอบมอง นี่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  อย่านะ ถ้าเข้ามาแล้วก็โดนตบนะ สู้บูอายไม่ได้เลยเนาะ บูอายคือมาตอนแรกอะเล่นเลย นี่คือสภาพไม้แมวที่เพิ่งแกะใหม่ นี่คือสภาพไม้แมวที่ผ่านบูอาย
เฮ้ยกินข้าวแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหิวหิวหิวยำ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 อาจจะเป็นช่วงเวลาอาหารเขาด้วยมั้ง ไม่รู้ว่าทางฟาร์มเขาให้เป็นเวลาหรือเปล่านะคะ แต่ว่าอย่างที่บ้านแป้งเนี่ย แป้งแนะนำนะว่าถ้าใครมีแมวเนี่ย แนะนำให้วางอาหารไว้ตลอดนะคะ เพราะว่าปกติอะแมวเขาจะกินแบบกินแป๊บๆแล้วเขาก็ไปเล่น กินแป๊บๆแล้วเขาก็ไปเล่นอย่างเงี้ย มันจะทำให้เขาได้รับสารอาหารครบมากกว่าที่เราให้เป็นเวลา อืม ที่ฝนเล็บอันนี้ดูโชคโชนมากเลยอะ น่าจะมีคนเคยฝนมาก่อนหน้านี้แน่นอน แต่ว่าฝนได้ไม่เป็นไร โอ้โห คนอื่นเขาฝนตรงนี้ นี่ฝนขอบ <laughs> เป็นแมวที่มีความมัธยัสถ์สูงมาก อุ๊ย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 ชอบ ชอบเหรอคะลูก ไม่ให้แม่แล้วดีไหม เก็บไว้เองดีไหมเนี่ย เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เราจะพาน้องบูอายเนี่ยมาแอบมองเด็กน้อยที่อยู่ในบ้านเรานะคะ ดูว่าน้องเนี่ยจะรู้สึกยังไง แล้วก็จะร้องไหม ใช่ไหมคะ แอบดูกัน แอบดู แอบดู ไปดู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  ในห้องนี้มีเด็กด้วย ในกล่องนี้มีแมวด้วยอ่ะ เฮ้ ทำไมหน้าน้องแปลกๆ ตาก็มีสองสีด้วย เธอเอ้ยไม่เห็นคุยเลย หรือว่าน้องจะพูดไม่ได้
ดูแอบมองกันใหญ่เลย เฮ้ยเฮซิม
อะไรอะในนี้มีอะไรเหรอเฮ้เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะแต่ทำไมมีแมวตัวอื่นด้วยล่ะเฮ้ยซิมบ้านึกว่าสวนสัตว์ซะอีก
เฮ้ยน้องน้องพองขนใหญ่เลยดูดิ
เป็นอะไรลูก ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร นี่เป็นพี่นะ เป็นพี่ชายนะครับ อยู่ในบ้านเดียวกันกับบลูอายแต่ก่อนเลยอะซิมบ้าอยากเข้าห้องนี้บ้างจัง อย่ามายุ่งกับหนูนะ
เฮ้ยนาซ่าเธอดูนาซ่าดิ
แม่เมื่อไหร่ทุกคนจะขึ้นสักที ดูสินาซารอมองโมเดลแม่ซะนานเลย ฟุตฟิตฟุตฟิตเฮ้ย ออกมาไหมจ๊ะ
อุ้ย อุ้ยขู่น้อง อุ้ยขู่น้อง ได้ยินเสียงไหมทุกคน เสียงเหมือนเร่งเครื่องเลยอะ
ชอบเร่งเครื่องเหรอฮะเดี๋ยวเธอมาดูเจ้ได้ยังไง
ไปดีกว่า เราไปที่ของเราดีกว่า ไปลูกไป
ไม่เอาละบูอายปะไปนอนดีกว่าปะเฮ้ย ไม่สนแล้ว เด็กนิสัยไม่ดี
เอง แล้วก็มันมีเสื้อนี่ด้วยแม่ เนี่ย แม่มานี่ มันมีเสื้อ
เออเสื้อของน้องฟางอะ
เสื้อของน้องปางอะเต็มถังไปหมดเลย
นี่อยู่แค่วันเดียวไม่เหรอ
โอ้โห เต็มอะ
เฮ้ย มาได้ไงเนี่ย เฮ้ย
เซอร์ไพรส์
มาได้ไงอ่ะ เฮ้ย
น้องแมวจากพิษณุโลก เพิ่งมาเมื่อวาน
เอาเหรอ
ใช่
โอ้ยบัวมานี่เร็ว
บูอายบ้าเลย
หน้าเหมือนบูเลย อันนี้เร็ว เออไม่ขู่
คือตัวนั้นอ่ะ
ไม่ขู่ไม่
มันโดนจองไปแล้ว มันมีคนเอาไปแบบเร็วมาก
ไม่ขู่ครับไม่ขู่
แล้วคราวนี้น้องปางก็เลยบอกว่า เนี่ย แม่ต้องเศร้าแน่ๆเลย เลยหาตัวที่เหมือนบิงซู
เหมือนบัวเหมือนเหมือนบิงซูเลยอ่ะหน้าตาเหมือนมากเลยอะ
มีตาสองสีครับ
ดูดิ
เหมือนมาก
โหยพวกนี้เนี่ย
และเราก็ทำเซอร์ไพรส์แม่จนสำเร็จ ชอบเปล่า
ถามว่าชอบไหมก็คิดถึงแกบิงซูแค่นั้นนะ
ก็อันนี้ก็ไม่ต้องเอาไปแทนบิงซู แต่ว่าเป็นลูกคนใหม่ เอาไปเล่นกับสโนว์นะ อันนี้เขาอาบน้ำมาให้แล้วนะแม่ อาบน้ำเรียบร้อยทุกอย่าง
เหมือน
ดูแล้ว ไม่หันมาสิ ทำไมต้องร้องไห้ไม่เป็นไรไม่ต้องร้อง
ไม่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 ได้ร้อง
ไม่ได้ร้องบ้าเลยน้ำตาเปียกเต็มหน้าเลยเนี่ย
ให้ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อเดซี่
ไม่เอา
อ้าว
ชื่อบิงซู
อุ้ย
ฮะมันบิงซูเลย โหยพวกนี้เตรียมการแบบว่าน้องฟางด้วยนะเนี่ยน้องฟางด้วยใช่ไหมเนี่ยน้อง
กลัว ใช่ มาแล้วทาสแมวตัวจริง
มาทำเซอร์ไพรส์กันได้ไง ไม่ใช่ทาสแมวหรอกแค่ไม่อยากสบตากันนั่นเอง
โอเคค่ะเพื่อนๆก็นี่ก็เป็นการเซอร์ไพรส์คุณแม่นะคะ แล้วก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แป้งด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนค่ะ บ๊ายบาย
เห็นไหม ฟางขอจับลูกให้หน่อยเลย
ได้สิ
สิเนซี
ชิเกตว่าเหมือนเลย
เหมือนว่าไหม
เอาไว้ตรงนี้ต่อไป ไอตัวขาว อันนี้กินนมแล้วไม่ให้กินไม่ให้กินไม่ให้กินไอ้อ้วนโอ้ตอนนี้ตัวอ้วนแล้วนะ
โอเค
ตัวสุดท้าย ขอหน่อย
มองได้
ขอหน่อยขอหน่อย จ้าแป๊บเดียวขอยิ้มก่อน มิว
น่ารัก หิมะฝากเลี้ยงก่อนนะ
อันนี้คือโกโก้ อันนี้คือบิงซูนะคะ หิวนมมากเลยเนี่ย กินนมไม่หยุดเลยนะ